รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
เต่ามะเฟืองครับมันใกล้สูญพันธุ์อย่างวิกฤตแล้ว บัญชีแดงของ IUCN นะครับจัดให้เต่ามะเฟืองอยู่ในสถานะของ critically endangered คือใกล้สูญพันธุ์อย่างวิกฤต จะต้องรอให้มันวิกฤตแบบสุดๆก่อนแล้วมาทำมันจะไม่ทัน ถ้าเราไม่รีบทำตั้งแต่ตอนนี้ อนาคต มันก็ ปัจจุบันนะครับการอนุบาลเต่ามะเฟืองเนี่ยประเทศไทยเนี่ยเป็น1ใน5ของโลกใน 2022 ประเทศไทยเราสำเร็จด้วยที่เลี้ยงอนุบาลเต่ามากเกิน 1 ปี และที่สำคัญกว่านั้นก็คือการอนุบาลของเราเนี่ย มีอัตรารอดตายที่สูงกว่าทุกประเทศที่ทำได้
สวัสดีค่ะ รายการวันนี้ขวัญมาพร้อมกับความภาคภูมิใจในความสำเร็จของคนไทยของนักวิจัย จากศูนย์วิจัยทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งทะเล Andaman ตอนบนจังหวัดภูเก็ต กรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งที่ประสบความสำเร็จในการอนุบาลเต่ามะเฟืองวัยอ่อนในบ่อเลี้ยงเกิน 1 ปี เป็นประเทศ1ใน 5 ของโลกที่ทำสำเร็จ กับการอนุบาลเต่ามะเฟือง สัตว์ทะเลหายากที่ใกล้สูญพันธุ์อย่างยิ่งของโลกและยังเป็นสัตว์สงวนของไทย เต่ามะเฟืองเป็นเต่าน้ำลึก ต่างกับเต่าทะเลสายพันธุ์อื่น ที่ผ่านมาไม่สามารถอนุบาลเป็นเวลานานได้ เนื่องจากจะว่ายชนบ่อเลี้ยงจนติดเชื้อและเสียชีวิต แต่วันนี้ทีมนักวิจัยคนเก่งของจังหวัดภูเก็ตทำได้สำเร็จแล้วค่ะ วันนี้ขวัญเดินทางมาที่ศูนย์วิจัยทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งทะเล Andaman ตอนบนจังหวัดภูเก็ต เพื่อมาพบกับพี่โตฮิรันกังแฮขวัญขอเรียกว่านักวิทยาศาสตร์ นักวิจัยที่อยู่ในคราบของนักวิชาการ ผู้อุทิศตนเพื่อเต่าทะเลและสัตว์ทะเลหายากมานานหลายปีแล้วค่ะ
ตั้งแต่เริ่มต้นมาทำงานที่นี่ครับก็จะเห็นความสำคัญก็คือผมทำงานทางด้านสัตว์ทะเลหายากก็คือได้แก่พวกสัตว์ทะเลเลี้ยงลูกด้วยนมสัตว์เลื้อยคลานก็คือเต่าทะเลกลุ่มปลากระดูกอ่อนก็คือเช่นพวกกลุ่มฉลามวาฬแล้วก็อื่นๆพวกเช่นหอยมือเสือหอยสังแตอะไรต่างๆทั้งหมดเนี่ยมันเป็นภารกิจที่เรารู้สึกว่ามันเป็นสัตว์ทะเลใกล้สูญพันธุ์ถ้าเมื่อไหร่ที่มันใกล้สูญพันธุ์ก็แสดงว่า มันเข้าสู่ภาวะที่ มีจำนวนประชากรที่ลดลงอย่างรวดเร็ว แล้วก็มีแนวโน้มในเร็ววันเนี่ยที่จะสูญพันธุ์
เต่าทะเลตกอยู่ในสภาวะอันตรายจากปัญหามากมายที่มนุษย์ก่อขึ้น ส่งผลให้เต่าทะเลลดจำนวนลงอย่างรวดเร็ว นอกจากนี้ลูกเต่าแรกเกิด ก็มักเป็นเหยื่อของเหล่าสัตว์ใหญ่ในทะเล รู้ไหมคะว่าเต่าทะเลมีความสำคัญอย่างไรกับโลกใต้ทะเล
ความสำคัญของเต่าทะเลนะครับเต่าทะเลจากทั้งโลก 7 ชนิด ที่พบในบ้านเรา 5 ชนิด ซึ่งจริงๆในระบบนิเวศวิทยาของทางทะเลนะครับเต่าพวกนี้ก็คืออยู่ในห่วงโซ่และสายใยอาหารของระบบนิเวศวิทยาอยู่แล้วเต่าเองก็เป็นอาหารของสิ่งมีชีวิตอื่นที่โตกว่าในช่วงที่เขาเป็นวัยเล็กอยู่เขาก็เป็นตัวบ่งชี้ถึงความอุดมสมบูรณ์หรือเป็นตัวหนึ่งที่อยู่ในระบบนิเวศวิทยาของทะเลครับวันนี้เรามาดูเต่ามะเฟืองใช่ไหมครับเป็นเต่าที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะครับแล้วก็เขาก็กินอาหารหลักของเขาเนี่ยตั้งแต่เล็กๆก็จะเป็นเกี่ยวพวกแพลงก์ตอนพืชแพลงก์ตอนสัตว์เต่ามะเฟืองนะฮะ อยู่ในระบบนิเวศวิทยาเนี่ยตั้งแต่ตัวเขาเล็กๆก็จะกินแมงกะพรุนตัวเล็กๆนะครับพอโตขึ้นก็กินตัวแมงกะพรุนตัวใหญ่ๆสิ่งสำคัญที่สุดที่เราเห็นชัดที่สุดที่เกี่ยวข้องกับมนุษย์เราครับว่าถ้าเรามีเต่าทะเลหรือเต่ามะเฟืองอยู่เนี่ยก็จะทำให้การท่องเที่ยวทางทะเลของมนุษย์ปลอดภัยขึ้นเพราะว่าพวกนี้ครับจะเป็นตัวที่ไปควบคุมประชากรของแมงกะพรุนทั้งมีพิษและไม่มีพิษ
ได้รู้ความสำคัญของเต่ามะเฟืองที่มีต่อระบบนิเวศในท้องทะเล โดยเฉพาะการช่วยควบคุมปริมาณแมงกะพรุนมีพิษในทะเลค่ะ เรามาชื่นชมความสำเร็จและความพยายามในการอนุรักษ์เต่าทะเล จนสามารถอนุบาลเต่ามะเฟืองวัยอ่อนได้สำเร็จเป็นชาติแรกๆของโลกกันค่ะ
ปัจจุบันนะครับการอนุบาลเต่ามะเฟืองเนี่ยประเทศไทยเนี่ยเป็น1ใน5ของโลกจะประกอบด้วย ประเทศแรกที่สำเร็จก็คือประเทศศรีลังกาในปี 1936 นะฮะอเมริกาในปี 1977ฝรั่งเศสในปี 1988 แล้วก็ สุดท้ายสุดก็คือประเทศแคนาดาในปี 2009 แต่ปัจจุบันเนี่ยใน 2022 ประเทศไทยเราสำเร็จด้วยที่เลี้ยงอนุบาลเต่ามากเกิน 1 ปี และที่สำคัญกว่านั้นก็คือการอนุบาลของเราเนี่ย มีอัตรารอดตายที่สูงกว่าทุกประเทศที่ทำได้
เต่ามะเฟืองเป็นเต่าที่ใหญ่ที่สุดในโลกและเป็นสัตว์เลื้อยคลานที่สืบสายพันธุ์มากว่า 100 ล้านปี แต่ขณะเดียวกันก็เป็นสัตว์ที่ใกล้สูญพันธุ์เพราะโดนคุกคาม หาดต่างๆที่เต่ามะเฟืองขึ้นมาวางไข่ลดน้อยลงเรื่อยๆ จึงเกิดความพยายามในการอนุบาลลูกเต่ามะเฟืองขึ้นค่ะ
ทำไมถึงต้องนำมาอนุบาลในบ่อเลี้ยงนะครับ คือ1โดยธรรมชาติปกติเนี่ยเต่ามะเฟืองเนี่ยมันเป็นสัตว์ที่มีขนาดใหญ่ในบรรดาของสัตว์ในเต่าทะเลทั้งหมดนะครับแล้วมันถูกประกาศในประเทศไทยเนี่ยถูกประกาศเป็นสัตว์สงวนในพระราชบัญญัติสงวนคุ้มครองสัตว์ป่า 2562 นะครับเนื่องจาก สถานภาพของมันเนี่ยมีปริมาณลดลงนะครับแล้วก็มีความเสี่ยงถึงขั้นวิกฤตที่จะสูญพันธุ์ ความโชคดีที่ในปี 2561 ครับที่มีเต่ามะเฟืองขึ้นมาวางไข่ในประเทศไทย แล้วก็ในช่วงฤดูกาลวางไข่ในช่วง 3 ปีนั้นก็คือ 61 ถึง 64 เนี่ยทั้งหมดเนี่ย37 รัง ใน 37 รังนั้นนะครับ ก็สามารถที่จะ ลูกเต่าที่ฟักออกมาแล้วปล่อยแล้วออกกลับสู่ท้องทะเลหลังจากฟักเลยเนี่ยมากกว่า1,000 ตัวคราวนี้ไอ้ตรงส่วนที่อยู่ก้นหลุมครับ โดยปกติถ้าเกิดการฟักในธรรมชาติที่ไม่มีมนุษย์หรือนักวิชาการเข้าไปช่วยนะฮะไอ้ก้นหลุมโดยปกติที่ตัวอ่อนแอนี่ไม่สามารถขึ้นสู่ปากหลุมได้เพราะหลุมลึกมากกว่า 60 เซนนะฮะ มันก็จะตายอยู่ที่ก้นหลุมเพราะเนื่องจากความอ่อนแอ ก็เลยมีความคิดว่าแล้วทำไมเราไม่เอาตัวที่อ่อนแอพวกนั้นนะครับ นำมาอนุบาล นะมันก็มีโจทย์อยู่ว่าที่แล้วมาไม่มีใครในประเทศไทยหรือไม่มีองค์กรใดในประเทศไทยที่สามารถที่อนุบาลเต่ามะเฟืองให้สำเร็จก็คือมากกว่า1 ปีได้ นะฮะผมก็เลยตัดสินใจว่าเอาก้นหลุมมา2รังแล้วก็ ที่อยู่ปากหลุมเนี่ยมาเป็น positive control หรือมาเป็นตัวเปรียบเทียบนะฮะ1รังนะครับสุดท้ายแล้วเราก็จะพบว่ารังที่1เนี่ย อัตรารอดตายเนี่ย 13.33 ก็คือ15 ตัวรอด2 ตัวรังที่2ตายหมด1กับ2เป็นก้นหลุมนะก็คือบ่งบอกว่าโดยธรรมชาติโดยปกติถ้าเราไม่เข้าไปยุ่งหรือเราแค่ต่อให้เราเข้าไปยุ่งแล้วปล่อยออกไปโอกาสรอดแทบจะไม่มีอยู่แล้วแต่ตอนนี้เราทำให้มันรอดได้ถึง 13.33% รังที่3ครับเราเอามา15 ตัวเนี่ยเรามี จำนวนที่รอดตาย1ปีเนี่ยอยู่ที่7ตัวอัตรารอดตายสูงมากเลยครับสูงที่สุดในโลกแล้วคือ 46.67%
ไทยนับเป็นประเทศที่ 5 ของโลกที่ประสบความสำเร็จในการเลี้ยงเต่ามะเฟืองเกิน 1 ปี สาเหตุที่ยังมีเพียง 5 ประเทศในโลกที่ทำได้ เพราะเต่ามะเฟืองมีข้อจำกัดในการดูแลค่อนข้างมากค่ะ
จากเอกสารวิชาการระดับนานาชาติเนี่ยที่เราไปตรวจเอกสารมาทั้งหมดของทั้งโลกครับเราพบว่ามีแค่4ประเทศที่ประสบความสำเร็จในการอนุบาลเต่ามะเฟืองเนี่ยและเราเป็นประเทศที่5เราพบว่าปัจจัย ของความจำกัดในการอนุบาลเต่ามะเฟืองที่มันถึงยากมันถึงประสบความสำเร็จน้อยเนี่ยเราดูจากปัญหาของแต่ละที่นะครับจะมีปัญหาด้วยกันก็คือ1เกี่ยวกับปัญหาของเรื่องโรคติดต่อนะครับเพราะว่าเต่ามะเฟืองเนี่ยมันอยู่ในกลางมหาสมุทรที่มีคุณภาพน้ำที่ดีมาก แล้วจะไม่ได้รับผลกระทบจากพวกเชื้อโรคต่างๆที่มาจาก ฝั่งลงสู่ทะเลนะครับ2ก็คือเกี่ยวกับเรื่องอุบัติเหตุ จากในสภาพบ่อที่เลี้ยงนะครับเช่นว่าตายเพราะเนื่องจากติดท่อหรืออะไรก็แล้วแต่ซึ่งของไทยเองในอดีตเนี่ยก็มีกรมประมงเคยเลี้ยงได้8เดือนแล้วก็มุดลงไปติดท่อเพราะเต่ามะเฟืองมันถอยหลังไม่ได้มันจะเดินหน้า แล้วก็เลี้ยวซ้ายขวาได้นิดหน่อย ถ้าเกิดว่าจะเลี้ยวได้ดีก็ต้องมีพื้นที่กว้างๆบ่อใหญ่ๆให้เขาทำมุมในการเลี้ยวเข้าไปอันที่3ก็คือเกี่ยวกับเรื่องอาหารครับคืออาหารสำคัญมากนะครับ หน่วยงานไหนก็แล้วแต่ที่ใช้พยายามใช้อะไรก็แล้วแต่ที่มันไม่ใช่อาหารธรรมชาติเหมือนเช่นใช้เนื้อสัตว์ชนิดอื่นที่คิดว่าเหมาะสมแต่ยังไม่เคยศึกษาถึงประสิทธิภาพการย่อยอาหารที่มี ปริมาณของไขมันที่มากเกินความจำเป็นเต่ามะเฟืองนี่เขาจะกิน แมงกะพรุนเป็นหลักในแมงกะพรุนเนี่ยไขมันที่เหมาะสมที่สุดของมันก็คือตัวกลุ่มของคอเลสเตอรอลนะฮะที่มันต้องการเพื่อในการสร้างองค์ประกอบของกระดองของมันนะครับแต่ตัวไขมันอย่างอื่นเนี่ยมันไม่จำเป็นมากมันจะไม่เท่ากับ ปริมาณโปรตีนที่มันต้องการก่อนจะสร้างสูตรอาหารมันได้เนี่ยเราต้องเก็บ ตัวอย่างเอนไซม์จากระบบทางเดินอาหารจากเต่าที่ตายที่ก้นหลุมกับอีกงานหนึ่งคือเราตัวเต่าที่ตายที่ก้นหลุมเนี่ยนะฮะที่ตายโดยธรรมชาตินะเอาไปวิเคราะห์องค์ประกอบทางเคมีของมันว่ามันมีองค์ประกอบของโปรตีนไขมันอะไรต่างๆได้แล้วถึงจะนำมา สร้างเป็นสูตรอาหารขึ้นมาให้เหมาะสมต่อความต้องการสารอาหารของมันเองนะครับอันนี้คือสิ่งสำคัญถ้าเราคิดว่าเราจะใช้อะไรก็แล้วแต่ที่จะให้มันกินคิดว่ามันน่าจะกินได้ ไม่สำเร็จหรอกครับอันนี้ก็อันหนึ่งที่เกี่ยวข้องที่เห็นอยู่ เมื่อไหร่มีการจัดการ ที่จะต้องเลี้ยงเต่ามะเฟืองเนี่ยมันก็ต้องมีหนึ่งก็คือตัวอาหารที่สำคัญมากที่สุดอยู่แล้วถ้าไม่อาหารไม่ได้ก็ไม่สามารถที่จะเลี้ยงเต่ามะเฟืองให้เติบโตได้เพราะปัจจัยทางด้านอาหารสำคัญมากคือกระบวนการของความสำเร็จในการอนุบาลแต่ในความสำเร็จตรงนั้นมันมีองค์ความรู้ที่ได้ความตั้งใจในการอนุบาลก็คือหนึ่งก็คือการพัฒนาสูตรอาหารโดยสร้างสูตรอาหาร
อาหารทุกครั้งมันเป็นอาหารเยลลี่อะค่ะ อาหารเยลลี่ต้องแช่ในตู้เย็นที่อุณหภูมิ-4 องศาขึ้นไปอะค่ะ อาหารถึงจะแข็ง อาหารเราจะทำวันต่อวันค่ะ เต่ามะเฟืองจะกินได้ชิ้นพอดีคำอะค่ะ ถ้าใหญ่เกินไปก็จะติดคอแล้วมันก็จะไม่กินค่ะ เวลาเราเอาไปให้เต่าก็คือเอาออกไปปริมาณนิดหน่อยพอดีกับจำนวนเต่าอะค่ะ แล้วก็ค่อยๆให้จะเดินมาหยิบบ่อยๆอะค่ะ เราจะไม่ให้ทีเดียว เราต้องค่อยๆทยอยให้อะค่ะ เพราะว่าเต่ามะเฟืองอะค่ะ กินทีเดียวคือมันติดคอแล้วมันก็จะไม่กินค่ะ 1 ตัวกินประมาณ 500-600 กรัมค่ะ ค่ะวิธีการป้อนเราก็จะให้การให้เขากินข้างปาก แต่ตอนนี้คือไม่แน่ใจว่าเขาจะกินหรือเปล่า เขาตกใจมากเลย ถ้าเขาอยู่ในสภาพประมาณนี้ค่ะ เขาจะไม่กินอาหาร
เอาละค่ะ ตอนนี้เราทำให้น้องเต่ามะเฟืองตกใจ ต้องให้เวลาน้องเต่าปรับตัวกันก่อนค่ะ
ค่ะวิธีการให้อาหารเราจะให้ข้างปากนะคะ แล้วเขาก็จะงับ พอเขางับเราก็จะปล่อยมือให้เขาดูดเข้าไปเองค่ะ
หนึ่งตัวกินกี่ชิ้น
1 ตัวครั้งหนึ่งกินได้ประมาณไม่เกิน3ชิ้นค่ะ แล้วหลังจากนั้นเขาจะเริ่มไม่ดูดอาหารเข้าไปถ้าเกิน3ชิ้นค่ะ
เดี๋ยวขวัญจะมาลองให้อาหารเต่าให้ยังไงเอ่ย
เพื่อที่ ถือให้เหลือปลายนิดนึงค่ะเพื่อที่เวลามันกินมันจะได้ไม่งับมือเราใช่ค่ะ
แบบนี้ ไม่งับมือเรา
แล้วก็จะให้ข้างปาก ให้ประมาณแบบนี้ค่ะ
ทำยังไงคะ
แล้วก็ปล่อยมือเลยค่ะเวลาเขางับแล้วเขาจะดูดอาหารเอาไปเอง
อ๋อ
แล้วเราก็ประคองอาหารเพื่
อุ้ยมันหักแล้วอะ
อที่จะไม่ให้มันหลุดออกมาจากปาก
มือสั่นมากกลัวเต่างับมือ
พี่จับได้เดี๋ยวหลุดมือ ให้ได้ เอาเข้าไป ปล่อยนะคะ ปล่อยนะคะเขาหิว เขารู้ว่าเขาจะได้กินอาหารเขาก็จะชูหน้าชูคออย่างนี้เลยค่ะ
ขวัญก็ยังคงไม่ละความพยายามในการที่จะป้อนอาหารให้กับเต่ามะเฟืองนะคะ ตอนนี้ตื่นเต้นมือสั่นมากค่ะ
พี่เอาจุ่มลงไปข้างปากมันเลย
ไม่ต้องกลัวมันกัดนะครับเพราะเวลาต่อมะเฟืองนี่เวลามันกัดอะไรแข็งๆปล่อย
มันกัดแล้วมันก็ปล่อย
กัดแล้วมันก็ปล่อย
มันอ้าปาก
แต่ก็เจ็บนิดหน่อย
อ๋อ เมื่อเราให้อาหารเต่าเสร็จแล้วทำอะไรต่อคะ
ให้อาหารเสร็จแล้วเราจะทิ้งไว้ให้มันอยู่ในถังนี้1ชั่วโมงค่ะเพื่อให้เขาสำรอกอาหารที่ไม่สามารถเอาลงกระเพาะได้ออกมาให้หมดก่อนถ้าสมมติว่าเราเอาใส่บ่อเลยน้ำก็จะเสียเร็ว และพอทิ้งครบ1ชั่วโมงแล้วก็เอากลับบ่อเหมือนเดิมค่ะเพราะปกติคือเขาจะอยู่ในบ่อ40ตันค่ะ
อาหารตามธรรมชาติของเต่ามะเฟืองนอกจากสาหร่ายทะเลก็คือแมงกระพรุนค่ะ พี่ฮิรันจึงได้เพาะเลี้ยงแมงกระพรุนเพื่อเป็นอาหารของเต่ามะเฟืองหนึ่งในความสำเร็จผลพลอยได้จากงานวิจัยด้วยค่ะ
เราเอาแมงกะพรุนจากธรรมชาติมาแล้วก็ supplement เสริมมันด้วยตัวอาร์ทิเมียให้มันกินเต็มกระเพาะแล้วก็ไปให้ต่อมะเฟืองกินแต่ก็จะมีผลกระทบ2อย่างด้วยกัน1ก็คือตัวเข็มพิษที่อยู่ที่หนวดมันนะครับก็ทำให้เกิดการอักเสบของช่องคออันที่2ก็คือ ตัวของแมงกะพรุนที่เลี้ยงจากระบบน้ำ ที่มามันจะนำเชื้อโรค มาสู่ตัวเต่าทำให้เต่าตายเป็นจำนวนมากนะครับผมก็เลยตัดสินใจว่าอ่ะโอเคปัญหาจากการพยายามที่จะเลียนแบบธรรมชาติเนี่ยเหมือนกับงานวิจัยอื่นๆต่างๆเนี่ยสุดท้ายมันก็ต้องกลับมาที่อาหารสำเร็จรูปคำนวณดูว่าปริมาณโปรตีนอะไรต่างๆที่เหมาะสมต้องเอาตัวที่มันตายไปวิเคราะห์องค์ประกอบทางเคมีมาก่อนแล้วได้องค์ประกอบทางเคมีมาแล้วก็มาสร้างอะไรก็แล้วแต่ ที่มีองค์ประกอบทางเคมีเท่าไหร่โดยปกติเนี่ยอาหารที่กินก็จะคล้ายๆกันประมาณนั้นนะครับสร้างมาเสร็จแล้วก็มาให้มันกิน1เชื้อโรคไม่มีอยู่แล้ว2ความเป็นพิษเพราะในอาหารนั้นก็จะมีแมงกะพรุนเราพยายามที่จะเลียนแบบตัวแมงกะพรุนให้มากที่สุดแต่เราเสริมพวกโปรตีนเสริมแร่ธาตุเสริมวิตามินเสริมอะไรต่างๆที่เป็นโภชนศาสตร์ทั้งหมดเนี่ยให้มันสมบูรณ์สำหรับลูกเต่าในแต่ละช่วงอายุที่เราเลี้ยงในบ่อเลี้ยงครับซึ่งสุดท้ายเราก็ได้ความสำเร็จนั้นมาอันที่2ก็คือเกี่ยวระบบบ่อเลี้ยงเราเห็นว่าถ้าเราไม่มีระบบป้องกัน มันจะว่ายน้ำเต่ามะเฟืองมันจะว่ายเดินหน้าเป็นหลัก แล้วค่อนข้างที่จะไปกระแทก กับผนังแข็งของบริเวณบ่อเลี้ยงหรือถังเลี้ยง ซึ่งจะเกิดบาดแผลตรงบริเวณปากและหัวไหล่ทั้งสองข้าง ก็เลยสร้าง คอกที่ใช้ เป็นอวนผ้าชนิดพิเศษอันหนึ่งที่เป็นอวนนิ่มและมีตาละเอียดต่ำเพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวปากจะไปจิกหรือติดนะฮะ เพื่อป้องกันลดแรงกระแทกจาก การว่ายน้ำไปกระแทกกับขอบบ่อ กับอีกอันหนึ่งก็คือในตรงส่วนของบ่อเลี้ยงที่เกี่ยวข้องก็คือลมร้อน ที่เป็นลมร้อน อัดอากาศเพื่อให้มีอุณหภูมิเนี่ยที่เหมาะที่ค่อนข้างที่จะนิ่งตลอดทั้งวันทั้งคืนนะครับ แล้วก็ การสร้างระบบคลื่นให้เหมือนกับธรรมชาติ การสร้างระบบน้ำโฟลว์รอบบ่อให้มันมีการพัดพาของคลื่นน้ำของตะกอนต่างๆ เพื่อให้เขา ว่ายน้ำ ได้แข็งแรง มีการพัฒนากล้ามเนื้อได้เต็มที่ จะได้ไม่มีความรู้สึกว่าเราเลี้ยงในบ่อเลี้ยงที่มันคับแคบ ที่เรามีงบประมาณอยู่ประมาณนี้ แต่เราสามารถที่จะทำให้เขาแข็งแรงเหมือนธรรมชาติได้ อันนี้ก็เป็น นวัตกรรมอันหนึ่งที่สำเร็จขึ้นมาและส่งผลบวกให้เห็นว่าเต่าของเราทุกตัวสวยสุขภาพแข็งแรงไม่มีบาดแผลนะฮะ
การอนุบาลเต่ามะเฟืองได้รับการดูแลเป็นอย่างดีจากน้องๆทีมงานของพี่หิรัญอย่างน้องพลอย น้องไอ และน้องต้น ที่ทุ่มทั้งใจเททั้งกาย ในการอนุบาลลูกเต่าตลอด1ปีที่ผ่านมาค่ะ
ตอนนี้มี3ตัวชื่อตะวันสมิธสอนแล้วก็นพพลค่ะ3ตัวนี้ก็คือเลี้ยงให้ได้2ปีถึงจะปล่อยค่ะ ตอนนี้อายุประมาณ1ปี6เดือนค่ะแต่ละตัวน้ำหนักประมาณ4โลกว่าถึง5โลค่ะตั้งแต่ได้รับมาก็ผูกพันมากก็คือเวลาเขาเจ็บป่วยเหมือนเราเลี้ยงลูกเลยอะค่ะ เรารู้สึกแบบเวลาเขาไม่กินอาหารอะไรเงี้ยค่ะเราก็รู้สึกเหมือน ความรู้สึกเหมือนคนมีลูกแล้วลูกไม่กินอาหารลูกป่วยอย่างเงี้ยค่ะทุกครั้งที่แบบเขาตายเราก็ยังถามตัวเองว่า เราดูแลเขาไม่ดีหรอ ทำไมเขาถึงตายอะไรเงี้ยค่ะดูแลอย่างใกล้ชิดเลยค่ะช่วงแรกๆที่รับมาก็คือนั่งอยู่ขอบบ่อทั้งวันเลยค่ะดูสังเกตพฤติกรรม สังเกตว่าวันนี้ปกติหรือไม่ปกติค่ะคือเราอยู่กับเขาแทบตลอดเวลา ปกติก็คือจะนั่งอยู่ขอบบ่อดูพฤติกรรมดูว่าวันนี้ว่ายน้ำดีไหม เพราะว่าเราแค่ถ้าสมมติว่าเราไม่มานั่งดูตรงนี้เราเห็นเขาแค่ตอนเราป้อนอาหารค่ะ ซึ่งมันบ่งบอกไม่ได้ว่ามันปกติหรือไม่ปกติเพราะบางตัวแบบ ป่วยแต่ว่ากินอาหารถ้าเรามานั่งสังเกตดูพฤติกรรมในบ่อบางครั้งก็ไปมีรอยเอียง ไม่ว่ายน้ำไม่ดำน้ำเนี้ยค่ะเราถึงจะรู้ว่าเขาป่วย ถ้าเรามานั่งดูอยู่ตลอดเวลาเราก็จะรักษาเขาทันค่ะเหมือนตอนนี้ชีวิตของเราทั้งหมดเราทุ่มให้การอนุบาลเต่ามะเฟืองอะค่ะดูแลอย่างใกล้ชิดทุกวัน
อย่างเต่ามะเฟืองค่ะ เราจะให้อาหารทุกวัน คือเขาก็จะไม่เหมือนเต่าชนิดอื่น เต่ามะเฟืองเราจะป้อนด้วยมือค่ะทุกๆวัน เริ่มจากการฝึกให้เขากินเลยค่ะ เพราะฉะนั้นเราก็จะมีความผูกพันกับเขา แล้วเราก็จะ จดจำลักษณะของเขาค่ะ คือ เพื่อจะได้ดูพฤติกรรมของเขาด้วย จะได้จดจำว่าตัวไหนป่วยตัวไหนไม่ป่วยอย่างเงี้ยค่ะ เขาเป็นสัตว์ที่อ่อนแอนะคะ แบบไม่มีการแบบอนุบาลมาก่อน แบบอนุบาลจนสำเร็จมาก่อนนะคะ ทำทุกอย่างให้มันสะอาดค่ะ แม้กระทั่งน้ำเราก็จะทีทก่อน ฆ่าเชื้อด้วยคลอรีนก่อนค่ะ แล้วก็ค่อยอนุบาลเขาเพื่อป้องกันการติดเชื้อ อาหารเราก็ต้องผ่านความร้อนก่อน เราถึงจะมาให้เขาได้ เพื่อเพิ่มอัตรารอดของเขา ก็คือทุ่มเทค่ะ เราเป็นคนเลี้ยงเราก็อยากให้เขารอดทุกตัวนะคะ ตอนนี้ก็เหลือ3ตัวที่กำลังรอติดสัญญาแล้วก็ปล่อยกลับคืนสู่ธรรมชาติค่ะ
เต่ามะเฟืองเวลาเราปล่อยออกไปครับเขาปล่อยออกไปเขาจะไม่เหมือนกับคือเราไม่ได้ปล่อยจากหาดลงไปสู่ทะเลแต่เราปล่อยจากผิวน้ำที่บริเวณทะเลครับผิวน้ำปล่อยให้เขา ปรับตัวแล้วก็ดำน้ำลงไปซึ่งพฤติกรรมของการ ปล่อยของเต่ามะเฟืองนี้ก็จะ หลังจากที่ปล่อยจากมือออกไปเสร็จปุ๊บเนี่ยก็จะหายใจ1ครั้งแล้วก็ทำมุม45องศาแล้วก็ว่าย ลงลึกสู่ใต้น้ำมากกว่า40เมตร
ก็ภูมิใจได้เป็นส่วนหนึ่งของความสำเร็จของที่นี่ค่ะ
รู้สึกภูมิใจค่ะ ภูมิใจว่าเป็นหนึ่งในส่วนของการอนุบาลนี้ เป็นส่วนเล็กๆที่สามารถทำให้การอนุบาลนี้หรือว่าหนึ่งชีวิตรอดออกไปได้อะค่ะ พอเราอนุบาลได้เราเห็นการที่เขาลงทะเลครั้งแรกค่ะ คือมันเป็นความมันตื่นเต้นมันมีความสุขอย่างบอกไม่ถูกค่ะ เพราะทุกครั้งที่อนุบาลมาก่อนถึง1ปีค่ะ เราลุ้นตลอดว่ามันจะครบ1ปี มันจะถึง1ปีกี่ตัวอย่างเงี้ยค่ะ มันจะรอดถึง1ปี มันจะปล่อยออกไปทะเลได้ไหม เราลุ้นมาตลอด
การอนุบาลเต่ามะเฟืองได้สำเร็จเกิน1ปีเนี่ยมันคือประกายไฟ ที่ทำให้เรารู้สึกมีความหวังในอนาคตที่เราจะพัฒนา หรือทำให้มันเกิดเป็นการเพาะขยายพันธุ์ให้เป็นพ่อแม่พันธุ์ และสามารถที่จะ ผสมพันธุ์และควบคุมไข่ตรงนั้นนะครับ ให้ออกมาในอัตราส่วนเพศที่ ไปเติมเต็ม กับที่มันขาดในธรรมชาติ เพื่อประกันไม่ให้เกิดการสูญพันธุ์ของเต่าทะเลได้ผมอยากจะให้มีการกระบวนการที่จัดตั้งเป็นศูนย์วิจัยหรือศูนย์เพาะขยายพันธุ์ สัตว์ทะเลหายาก ซึ่งประกอบด้วยเต่ามะเฟืองอยู่ในนั้น ในการที่มีศูนย์วิจัย หรือศูนย์เพาะขยายพันธุ์สัตว์ทะเลหายากพวกนี้ มันเป็นส่วนหนึ่งถ้าเราเพาะขยายพันธุ์ขึ้นมา แล้วสามารถที่ปล่อยคืนกลับสู่ธรรมชาติส่วนหนึ่งอีกส่วนหนึ่ง เราก็ ทำให้เป็นพ่อแม่พันธุ์ตรงส่วนนี้มันต้องระดมความคิดเห็นของนักวิทยาศาสตร์ ทุกสาขามา ให้มาความเห็นกันเพื่อที่จะพัฒนาต่อในอนาคตได้ผมมองถึงจุดนี้เพราะว่าเหตุผลสำคัญที่ผมมองจุดนี้เพราะว่า1ต่อมะเฟืองครับ มันใกล้สูญพันธุ์อย่างวิกฤตแล้วถ้าเราไม่รีบทำตั้งแต่ตอนนี้อนาคต มันก็ คือจะต้องรอให้มันวิกฤตแบบสุดๆก่อนแล้วมาทำมันจะไม่ทันหนึ่งง่ายๆระบบตรงที่เห็นนะครับมันไม่ได้สร้างขึ้นมาง่ายๆมันต้องมีรายละเอียดต่างๆเยอะแยะไปหมด2ต้นทุนในการเลี้ยงเต่ามะเฟืองสูงมากเรามีองค์ความรู้เบื้องต้นแล้วจากความสำเร็จในการเลี้ยงใน1ปีเนี่ยเราสามารถที่จะ พัฒนาต่อ จากองค์ความรู้ที่ได้ เพื่อศึกษาวิจัย การศึกษาวิจัยในเต่ามะเฟืองมันไม่ใช่แค่การเลี้ยง1ปีให้รอดแต่เราจะศึกษาวิจัย จากชีววิทยาจากกระบวนการต่างๆจากพฤติกรรมต่างๆจากองค์ความรู้ที่ได้จากการกระบวนการวิจัยต่างๆเพื่อที่นำไปปรับใช้หรือไปออกมาตรการแก้ไข ออกมาตรการให้ทันท่วงทีต่อการป้องกันไม่ให้เกิดการ ภาวะสูญพันธุ์ของเต่ามะเฟืองได้
ความสำเร็จของงานวิจัยในครั้งนี้ได้เกิดผลพลอยได้เป็นข้อดีต่อการอนุบาลเต่าในอนาคตด้วยค่ะ
อยากให้ทุกคนช่วยกันอนุรักษ์โดยการไม่ทิ้งขยะลงแม่น้ำเพื่อที่แบบให้เต่ามะเฟืองมีชีวิตรอดเพราะว่าบางครั้งขยะเต่ามะเฟืองเขาคิดว่าเป็นแมงกะพรุนนะคะเขาจะเข้าไปกิน พอเขาไปกินแล้วเขาจะแบบไม่สามารถย่อยได้ มันก็ทำให้เขาตายได้ค่ะ
เราเริ่มต้นง่ายๆโดยการไม่ทิ้งขยะค่ะ ที่มันไม่ส่งผลกับเขาในทะเลอะไรเงี้ยค่ะ
ถ้าเราสัญญากับตัวเองครับว่าเราจะไม่ทิ้งขยะ ลงสู่ธรรมชาติเราเริ่มต้นจากตัวเราคนหนึ่งถ้าคน10คนไม่ทิ้งเราก็ไม่มีขยะ10ชิ้นถ้าคนล้านคนไม่ทิ้งก็ไม่มีขยะ1ล้านชิ้นการอนุรักษ์เต่ามะเฟืองนะครับมันทำได้เลยทันทีเต่ามะเฟืองเต่าทะเลมันน่ารักมากแล้วอัตรารอดตายโดยธรรมชาติมันต่ำมาก 0.1 ถึง 0.2% แล้วมาเจอจากน้ำมือของกิจกรรมของมนุษย์ทั้งตั้งใจและไม่ตั้งใจ ที่ให้มันเกิดขึ้นซึ่งมันสะท้อนออกมาให้เห็นชัดแล้วครับว่าปัจจุบันเนี่ยสถานะของเต่ามะเฟือง มันอยู่ในสถานะ ใกล้สูญพันธุ์อย่างวิกฤตแล้วเต่าอื่นๆก็อยู่ในสถานะของสัตว์คุ้มครองนะฮะที่ถูกจัดไว้แล้วว่ามีแนวโน้มที่จะใกล้สูญพันธุ์นะครับ
นี่คือความสำเร็จของประเทศไทยกับการอนุบาลลูกเต่ามะเฟืองวัยอ่อนในบ่อเลี้ยงเกิน1ปีได้สำเร็จติด1ใน5ของโลก เพื่ออนุรักษ์และเพิ่มประชากรสัตว์ทะเลหายากที่ใกล้สูญพันธุ์จากโลก สัปดาห์หน้าพี่โตยังมีผลงานวิจัยความต้องการโปรตีนที่เหมาะสมในอาหารเม็ดของเต่าตะหนุวัยอ่อนในบ่อเลี้ยงสูตรอาหารเต่าตะหนุครั้งแรกของโลกที่มีเอกสารทางวิชาการ ไม่ธรรมดาจริงๆสำหรับผู้ชายคนนี้ สัปดาห์หน้าห้ามพลาดนะคะ และอย่าลืมว่าความสำเร็จในการอนุบาลเต่ามะเฟืองเป็นเพียงจุดเริ่มต้นของการอนุรักษ์ หลังจากนี้ยังคงต้องศึกษาทดลองเพาะขยายพันธุ์เพิ่มประชากรเต่ามะเฟืองต่อไป แต่เราทุกคนสามารถช่วยกันอนุรักษ์เต่ามะเฟืองได้ เพียงแค่ไม่ทิ้งถุงพลาสติก ลงชายหาดหรือทะเล เพื่อไม่ให้เต่าเผลอกินเข้าไป ซึ่งเราทุกคนสามารถร่วมมือและช่วยกันได้ค่ะ เพราะปัญหาสิ่งแวดล้อมรอไม่ได้ เริ่มที่ตัวเรานะคะทำตั้งแต่วันนี้ สวัสดีค่ะ
เต่ามะเฟืองเนี่ยที่ถูกจัดให้อยู่ในเป็นสัตว์สงวนเนี่ยเพราะเนื่องจากภัยคุกคามที่เราเห็นในปัจจุบันก็คือได้แก่พวกปัญหาของขยะโดยเฉพาะถุงพลาสติกที่เขาคิดว่าเป็นแมงกะพรุนแล้วกินเข้าไปแล้วก็ก่อให้เกิดการตาย 2 ก็คือการบุกรุกแหล่งอาศัยแหล่งหากินแหล่งวางไข่ต่างๆครับจากกิจกรรมของมนุษย์จะส่งผลให้เห็นจำนวนประชากรของเต่ามะเฟืองเนี่ยลดลงอย่างเห็นได้ชัดเขาเรียกว่าบัญชีแดงของ IUCN นะครับจัดให้เต่ามะเฟืองอยู่ในสถานะของ critically endangered คือใกล้สูญพันธุ์อย่างวิกฤตนะครับ